หัวข้อนี้นะคือการบอกตำแหน่งโดยใช้ทิศ เป็นหัวข้อที่บอกเลยนะว่าง่ายนะครับ และเป็นหัวข้อที่เป็นพื้นฐานอะพื้นฐานใช้ common sense แต่ว่ามันมีทริคอยู่อย่างหนึ่ง มันมีทริคในการจำอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือทิศในการหาทิศนั่นเอง ซึ่งเราจะต้องจับหลักการข้อนี้ให้ได้เพียงแค่หลักเดียวเลย หลักเดียวรู้เรื่องเลยนะ โอเคมาเริ่มต้นกันนะครับผม โอเค การบอกตำแหน่งโดยใช้ทิศ ต้องมีทิศอ้างอิงเสมอ ทิศอ้างอิงคืออะไรครับ ก็คือโดยปกตินะจะให้ทิศเหนือ ทิศเหนือแทนด้วยตัว N นะ North นะ ทิศเหนือนะ จะชี้ขึ้นไปข้างบน เราจะใช้ทิศเหนือเป็นแหล่งอ้างอิงนะครับ เป็นทิศอ้างอิงนะครับผม นักเรียนหลักการตรงนี้จำไว้นะ ดอกจันเอาไว้เลยดอกจันไว้เลยนะทุกคน หาทิศไหนให้ยืนมองที่จุดนั้นอีกครั้งหนึ่งนะ หาทิศไหนให้ยืนมองที่จุดนั้น โอ้โห พูดเหมือนธรรมะเลยนะเอามา นักเรียน นี่หาทิศไหนก็คือทิศไหนที่โจทย์ถามหานะ ให้เราเอาตัวเองอะไปยืนอยู่ตรงนั้นให้เราเอาตัวเองไปยืนอยู่ตรงนั้น พูดไปก็ไม่เข้าใจ เราต้องดูตัวอย่างนะครับมาดูตัวอย่างนะครับ จงใช้แผนภาพตอบคำถามนี่ก็คือแผนภาพเรามีอะไรบ้าง มีเล้าไก่ มีสะพาน มีบ้าน แล้วก็มีสวนดอกไม้นะครับ สิ่งที่โจทย์ถามหาก็คือเล้าไก่อยู่ทางทิศใดของบ้านนักเรียนเล้าไก่อยู่ทางทิศใดของบ้าน นักเรียนเจอคำสองคำนี้เป็น keyword นะเดี๋ยวครูไฮไลท์ให้นักเรียนดูนะ ก็คือมีคำว่าเล้าไก่แล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือบ้านคำถามเราจะเอาตัวเราเนี่ยไปยืนอยู่ที่ไหน ไปยืนอยู่ที่เล้าไก่ หรือจะไปยืนอยู่ที่บ้าน ตัวนี้แหละเป็นตัวตัดสินที่จะบอกว่าเราทำผิดหรือเราทำถูกเราทำผิดหรือเราทำถูก นักเรียนหลักการของมันมีอยู่ว่าอะไรนะ หาทิศไหนให้ไปยืนที่จุดนั้น เล้าไก่อยู่ทางทิศใดของบ้านก็ถามว่าอยู่ทางทิศไหนของบ้านใช่ไหมอยู่ทางทิศไหนของบ้านแสดงว่าเราก็ต้องไปยืนอยู่ที่บ้าน โอเคป่ะเราต้องไปยืนอยู่ที่บ้าน หลายคนไปยืนอยู่เล้าไก่ ซึ่งผิดนะ เขาถามหาทิศไหนต้องไปยืนอยู่ตรงนั้น นี่นักเรียน อยู่ทางทิศใดของบ้าน แสดงว่าเราต้องยืนอยู่ที่บ้านนะ โอเค เราเอาตัวเราเองไปยืนที่บ้านยืนอยู่ที่บ้านอันนี้ แล้วก็ดูซิว่าเล้าไก่อยู่ไหน ดูซิว่าเล้าไก่อยู่ไหน เล้าไก่ใช่ป่ะ ตรงเนี้ยมันคือทิศเหนือใช่ป่ะ นี่คือทิศอ้างอิงเลยใช่ไหม ถ้าเรากากบาทแบบนี้ปื๊ด อันนี้คือทิศเหนืออันนี้คือทิศเหนือ เขียนเหนือเลยแล้วกันเหนือ ตรงนี้ออกหรือตก อันนี้ก็คือออกใช่ป่ะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือทิศตะวันตก อันนี้คือทิศใต้เขียนให้ละเอียดเลยนะ ทิศนี้คือทิศอะไร ทิศนี้มันจะอยู่ระหว่างทิศตะวันออกกับทิศใต้ แสดงว่ามันคือทิศตะวันใต้เฉียงออกใช่ไหมไม่ใช่ ทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ อย่าไปอ่านผิดนะอายเขานะ ทิศตะวันออกเฉียงใต้มีคำตอบไหมเอ่ยทิศตะวันออกเฉียงใต้ มีตอบข้ออะไร ตอบข้อที่2นะ ยากปะ ไม่ยาก มันจะไม่ยากเมื่อเรายืนอยู่ในตำแหน่งที่มันถูกต้อง ชีวิตก็เหมือนกันใช่ไหม มันไม่ยากเลยนะ ถ้าเราอยู่ในยืนอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันถูกต้อง ยืนอยู่ในจุดที่มันถูกต้องนะ มันจะง่ายไปหมดเลย โอเค โอเค มาดูต่อนะ ข้อที่2สวนดอกไม้อยู่ทางทิศใดของเล้าไก่อ่ะนักเรียนมีคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่าสวนดอกไม้ อีกคำหนึ่งก็คือเล้าไก่ นะนักเรียนสวนดอกไม้อยู่ทางทิศใดของเล้าไก่นี่ ทางทิศใดของเล้าไก่ก็คือถามหาเล้าไก่ใช่ไหมว่าอยู่ทางทิศใดของเล้าไก่ เราก็ต้องมายืนอยู่ที่เล้าไก่ใช่ป่ะยืนอยู่ที่เล้าไก่อ่ะมาเขียนเลย เราจะเอาตัวเองมายืนอยู่ที่เล้าไก่ และเขาถามหาสวนดอกไม้สวนดอกไม้อยู่ไหน อยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะนักเรียนกากบาทเลยปืดปืดจริงๆอ่ะมองอ่ะรู้เลยไม่ต้องทำแบบครูก็ได้นะครูเชื่อว่าหลายคนมองแล้วรู้เลย อันนี้ทิศเหนือแต่เราอยากเขียนให้มันละเอียดอ่ะ อันนี้ทิศออก อันนี้ทิศตก อันนี้ทิศใต้ มันวิ่งมาตรงนี้ปื๊ดแบบนี้มันก็ต้องอยู่ระหว่างทิศเหนือกับทิศตะวันตกใช่ไหมล่ะมันคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ตอบข้อไหนทุกคน ตอบข้อที่3นะ โอเค ข้อนี้ตอบข้อที่3ทุกคน เรียบร้อยแล้ว ยากปะไม่ยาก ขอให้ยืนอยู่ในตำแหน่งที่มันถูกต้อง จะง่ายเสมอเลย